สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมา คิว แอนด์ เอ กันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมเศรษฐีนะฮะ คลิปสั้นๆนะครับ หลายคนถามกันมาว่า จะปิด แอร์ Auto ปิดยังไง พอเขาเปิด แอร์ Auto นะครับ แล้วปิดไม่ได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองเปิด แอร์ Auto ก่อน แอร์ Auto ของ NextGen จะมี สาม ระดับนะครับ สาม ระดับในความหมายคือมีพัดลมเนี่ย สาม ระดับ ปกติ แอร์ Auto ทั่วไปเนี่ยจะมีพัดลมระดับเดียว พอเราตั้งอุณหภูมิ เขาก็จะเร่งพัดลมแรงที่สุดเพื่อให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการ เมื่อเมื่ออุณหภูมิที่ต้องการได้แล้ว เขาก็จะเบาพัดลมนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเบาแรงเบาแรง แต่อันนี้เราสามารถเลือกความดับ เอ่อ ความแรงของพัดลมได้นะครับ ว่าจะให้ออโต้ระดับไหน แต่คุณผู้ชม คุณผู้ชมสังเกตไหมครับ ผมปิด แอร์ Auto ยังไงก็ไม่ได้ มันก็วนกลับมาเป็นสามเบอร์เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีปิด แอร์ Auto สั้นๆง่ายๆครับ กดพัดลมขึ้นมา แล้วเรากดลดพัดลมครับ อ่า โทษครับ กดลดพัดลมลงมาปุ๊บ ปุ๊บ แอร์ Auto ก็หายไปเลย ถ้าเราเปิด แอร์ Auto เวลาเราแตะพัดลมสังเกตไหมครับ มันจะขึ้นคำว่า Auto อยู่ เพราะฉะนั้นเราแตะปึ๊บ นี่ครับ พัดลมของ Auto ก็หายไปนะครับ ก็จะกลายเป็นแอร์ธรรมดาปกติ ง่ายๆนะครับ